ช่วงนี้เขาบอกว่ามีบ่อตกปลาเอาปลานิลมาลงเยอะเห็นไซส์หน้าตกเยอะเลยพี่นะครับเขาบอกขอสูตรกินแบบบ้าเลือดหน่อยตกปลานิลเนี่ยเพราะไปเห็นในรูปไหมฮะ
ครับผม
บางท่านไปตกมาทีที่ปลานิลไปตกกลับมาเอากลับมา100ตัวอย่างเงี้ยเขาบอกผมอยากได้อย่างนี้บ้างพี่ทำยังไงดี
ครับ
เบื้องต้นนะพี่อยากให้พี่เก่งคุยเรื่องนี้ก่อนพี่คำว่าปลานิลไปตกอย่างเงี้ยส่วนมากผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นธรรมชาตินะครับคงน่าจะเป็นบ่อเหมานะพี่นะ
ครับเป็นบ่อเหมา เป็นบ่อบุฟเฟ่ต์พูดง่ายๆ
อ่ะ ทีนี้อันดับแรกพี่เราดูก่อนเลยไหมว่าจะตกได้เยอะไม่เยอะดูที่ปล่อยปลาก่อนเลยไหมพี่
ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะปล่อยเขาจะแจ้งจำนวนการปล่อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัวร์แน่นอนจำนวนเนี่ยอย่างเช่นว่าเขาบอกว่าลงไป500โลนะครับก็จะค่อนข้างตรงกับ 500โลนั้นนะครับ
อ่ะโอเค อืม อืม อ่ะ ทีนี้พอปล่อยปลาจำนวนปลาเยอะละ
สิ่งสำคัญที่ผมมองว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญเลยก็คือเทคนิคการตกนะครับเพราะบ่อพวกนี้ห้ามอ่อยเหยื่อนะครับบ่อบุฟเฟ่พวกนี้ห้ามอ่อยเยอะๆห้ามท่านโยนเยอะๆอ่อยที่ตัวเบ็ดอย่างเงี้ยได้เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักก็คือเทคนิคการตก
อืม อืม นิดหน่อย อ่า คือไปเทโคมคามเขาไม่ยอมใช่ไหมผิดมารยาทเลยใช่ไหมฮะ
นะครับ ไม่ได้ครับ ครับเขามีกฎเอาไว้เลยว่าห้ามทำเนี้ยกฎกติกาของเขา
อ่ะโอเค อืม
นะครับก็คือเทคนิคเนี่ยสำคัญอย่างเช่นว่าบางท่านอาจจะใช้ ทุ่นที่สื่อสารได้ไวนะครับในการตกแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะตกชิงหลิวหรือสปิวกันเป็นหลัก
พี่ว่าหลักๆไปตกมีไหมพี่ตีตะกร้อตะข่ายตะกร้อโฟมอะไรพวกนี้ยังมีไหม
รู้สึกจะไม่ให้ตีนะครับให้ใช้เบ็ดตัวเดียวห้ามใช้ตะกร้อนะครับเบ็ดตัวเดียวเนี่ยมันก็แตกเทคนิคกันออกไปได้อีกอย่างเช่นอาจจะใช้ไม่ใช้ทุ่นใช้ตะกั่วเม็ดเล็กอย่างเงี้ยอ่ะนี่ก็ถือว่ายังอยู่ในกฎที่เขาตั้งอยู่ยังได้อยู่นะครับบางคนอาจจะชอบตกแบบวิธีเอากระดาษชู่เกี่ยวสายนะครับหรือเอานิ้วเกี่ยวสายดูว่าปลามันดึงอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ผิดกติกาเขาก็อนุโลมให้นะครับแต่วิธีที่นิยมตกกันมากที่สุดเทคนิคนึงก็คือการตกด้วยคันชิงหลิวหรือว่าตกด้วยสปิวนะครับอันนี้จะนิยมกันมากในตอนนี้นะครับ
เบ็ดตัวเดียวใช่ไหมฮะอืม อืม อืม อืม
ซึ่งมันจะสื่อสารได้ไวกว่าเพราะว่า เหมือนกับเหยื่อกับทุ่นเนี่ย มันแตะอยู่ที่หน้าดินเลยครับทุ่นเป็นตัวสื่อสารเลยปลาเข้ามาดูดมาตอมมาดมอะไรแบบนี้ บางคนเนี่ยที่มี ความชำนาญหรือทักษะสูงๆเนี่ยสามารถรู้ได้เลยเนี่ยปลา
ทักษะ
กินแล้วเนี่ยบางครั้งผมยังอ่านไม่ออกเท่าเขาเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้จะค่อนข้างละเอียดมากนะครับก็อยากให้ท่านนักตกปลาเนี่ยลองเข้าไปศึกษาข้อมูลพวกนี้ดูว่าเทคนิคการตกเนี่ยเขามี
ส่วนเหยื่อก็ไม่หนีกันมากมั้งครับ
ประมาณไหน ไม่หนีแล้วครับผมบอกให้เลยไม่มีเหยื่อเทวดาที่แบบ
อืม
ถ้านั่งอยู่ห่างกันอย่างเงี้ยเขากินอยู่คนเดียวแล้วเราไม่กินนะครับอาจจะมี เขากิน5ตัวเรากิน2ตัวอย่างเงี้ย
ไอ้อย่างนี้เป็นไปได้
อย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับ
แต่ถ้าเขาได้ทั้ง20เราไม่ได้เลยอันนี้ไม่มีทาง
ผมคิดว่าถ้าดูแล้วเนี่ยมันคงจะไม่หนีกันขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอย่างนึงคือห้ามอ่อยนะครับ
แล้วอย่างนี้พี่แนะนำไหมสมมติว่าเข้าไปสามคนน่ะควรจะนั่งชิดกันไหม
ควรจะนั่งติดกันครับไม่ควรแยกกันหนีไม่ควรแยกกัน
ไม่ควรห่างกันมากๆใช่ไหมใกล้ๆตอนนี้ก็ระยะห่างสักเมตรหนึ่งยังพอได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ เพราะน่าจะคนละ2เมตรห่างกันก็ควรจะนั่งติดกันเลย3คนถ้าท่านไป 3คนครับถือว่านั่งเรียงกันเป็นหน้าเดียวนะครับ
อ่ะยังคุย ก็ยังได้อยู่นั่งใกล้กัน อืม
ควรจะเป็นอย่างนั้น
อย่าหนีกันไปไกลมากเพราะปลามันก็
ใช่
ตอมลำกันอยู่อย่างเงี้ย
ปลาถ้าท่านใช้เหยื่อเหมือนกันยิ่งดีเลยนะครับสามท่านเนี่ยก็คือ ปลาเนี่ยมันจะตรงบริเวณนั้นก็จะคุ้นกับเหยื่อของท่านนะครับ
ทีนี้สูตรไหนดีก็อยู่ที่ว่าใครไปตกบ่อยใช้ของยี่ห้อไหนบ่อยก็
ใช่
อุดหนุนกันคนไทยกันอุดหนุนกัน
เดี๋ยวนี้โอ้โหทำมาขายเยอะมากครับแล้วก็ใช้ได้ผลทุกยี่ห้อผมบอกไว้เลยเพราะแต่ละคนที่ทำออกมาขายเนี่ยก็เป็นนักตกปลาอยู่แล้วนะครับ
อ่า พวกนี้ฝีมือดีอยู่แล้วยิ่ง
แล้วก็ได้เขาเคยได้ปลาจากเหยื่อเนี้ยมามากแล้วเขาก็เลยมาทำขายนะครับทุกยี่ห้อผมมองแล้วไม่หนีกันผมเนี่ยใช้อะไรก็ได้ไม่ค่อยเลือก
อ่า เหมือนกันครับ